วันนี้เราขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ เพราะเป็นโรงพยาบาลของคนไทยทุกคน และ เราต้องการความช่วยเหลือจากภาคอุตสาหกรรมเอกชนด้วย ซึ่งท่านมีกำลังมากกว่าพี่น้องประชาชนทุกคน นอกจากนั้นแล้วหน่วยงานของรัฐเราต้องการนะครับ เพราะไม่ทำวันนี้เราจะทำวันไหน ถ้าวันนี้เรายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ แล้วใครจะช่วยเราในอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าท่านจะเป็นหน่วยงานราชการ หน่วยงานภาคเอกชน ภาคประชาชน หรือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ จะมากจะน้อย ประวัติศาสตร์ทางด้านการแพทย์สาธารณสุขจะเกิดขึ้นได้ เพราะความร่วมมือร่วมใจร่วมบริจาคจากท่านทุกคนนี่แหละครับ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจะพยายามทำให้เสร็จภายใน สอง ปีนะครับ ธันวานี้จะวางศิลาฤกษ์แล้วครับ เรารอช้าไม่ได้นะครับ ถ้าดูโควิดสิครับ วันนี้เรายังสู้ไม่ได้เลย ยังไม่มีวัคซีน ถ้าเกิดกลับมาอีกรอบ เครื่องช่วยหายใจจะทำยังไง และในอนาคตจะมีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมา อาจจะมีภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในทั่วโลก เพราะโลกยุคนี้เป็นโลกยุค disruption เราไม่สามารถที่จะพยากรณ์อนาคตของโลกและของโรคได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือการเตรียมพร้อม ให้เราสามารถยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ สอง ปีครับ เราต้องทำเฟสแรกให้สำเร็จครับ โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อรักษาคนไทยทุกคน โดยคนไทยทุกคนและเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมบริจาคสนับสนุนโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับ โรงพยาบาลนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อคนไทยโดยคนไทยครับ